ครับอ่ามันตรงนี้เนี่ยกี่เดือนแล้วครับ
แปดเดือนครับ
พันธุ์อะไรครับเนี่ย
พันธุ์ทั่วไปนะพันธุ์ชาวบ้านเขาเนี่ยครับไม่รู้ว่าชื่อพันธุ์อะไรกันที่เอาเอามา
พันธุ์ทั่วไป คิดว่าน่าจะได้ประมาณสัก กิโลครับไอ้ต้นนี้
ต้นนี้ก็ไม่ต่ำกว่ายี่สิบกิโลแล้วครับ
อืมแล้วไร่หนึ่งประมาณกี่กี่ไร่เอ้ยกี่ต้นนะ
นะครับ ไร่หนึ่งเฉลี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ต้น
พันห้าร้อยต้น
ตอนนี้ ครับ
ก็ กิโลนะครับเมื่อกี้
ยี่สิบกิโล
ก็น่าจะประมาณสามสิบตัน
ครับแต่ว่าเราหารสองซ่าสักสิบห้าตันก็ผ่านถ้าโดยสภาพนี้
อืมอันนี้ไม่ได้ใช้ระบบน้ำหยดอะไรต่างๆมาช่วยเลย
ไม่มีระบบน้ำหยดเป็นระบบธรรมชาติทั้งหมดเลย
อ๋อ
นะครับ
ครับ
แต่แต่แต่เพียงแต่ว่าเพิ่มเทคนิควิธีการขึ้นมา
อืม
นะครับพอสมควร
ครับ
นะครับเป็นนวัตกรรมใหม่ที่เราได้ทดลองทำดูแค่นั้นเอง
ใครทำก็ได้
ใครทำก็ได้ครับยืนยัน
ถ้าทำตามโปรแกรมนี้
ถ้าทำตามโปรแกรมนี้ใครทำก็ได้หมดนะครับได้
แสดงว่าเกษตรกรก็
ทุกรายทำได้หมด
จะเลิกจนแล้ว
จะเลิกจนแน่นอนครับ
ถ้าใช้โปรแกรมนี้
ถ้าใช้โปรแกรมนี้ครับ
ครับก็ถือว่าเป็นเทคนิคสุดยอดนะครับถ้ายังไงก็เข้ามาชมที่มันอุดรธานีนะครับ ที่ดินดูดูนะครับ เนี่ยฮะ
จับดินดู
ถ้าถ้าบางบางที่นะครับมันจะต้องใช้เสียมใช้จอบนะฮะแต่เนี่ยนิ้วเดียวเองนะ
โอเค
ลงได้เลย
ครับอาบดินเลย สภาพตรงนี้ครับเป็นดินที่หมดสภาพแล้วนะครับเป็นดินที่ไม่มีธาตุอาหารนะครับเป็นดินทรายทั่วไปแต่หลังจากที่เรา ได้ใช้สารปรับปรุงดิน นะครับและสารระเบิดดินปรากฏว่าดินเนี่ยกลับเป็นดินที่ร่วนซุย ถ้าเราอยากรู้ว่าโครงสร้างดินจะดีหรือไม่ดีครับให้ลองจับดูแล้วจะมันจะเย็น มีความชุ่มชื้นซึ่งดินในเดือนนี้
ของจริงไหมคะเนี่ยของปลอมได้เนี่ยนายก
แต่ของจริง ครับ ซึ่งข้อเท็จจริงที่ไหนก็
เอาของปลอมมาตวง
ดินมันจะไม่เป็นสภาพอย่างนี้อยู่แล้วเพราะเดือนเดือนนี้มันเดินเริ่มแห้งแล้วแล้วปกตินะครับเราใช้มือจิ้มเข้าไปนะครับยังไงเราก็กดไม่เข้าแต่นี่กดได้เข้าสบายเลยสัมผัสดูได้เลยครับนี่คือลักษณะคือโครงสร้างของดินที่ดีขึ้นจากปรากฏการณ์ที่ดีขึ้นครับ สิบ ก็เลยเฉลี่ยว่าทั้งแปลงเนี่ยเฉลี่ยต้นละสิบห้ากิโลกรัมท่านว่าเป็นไปได้ไหม
เป็นไปได้
ถ้าพันต้นก็สิบห้าตันแล้วไงดังนั้นวันนี้เรามาพิสูจน์ว่าอะไรนะ นะครับแปลงมันสำปะหลังไร่ละสิบห้าตันผ่านไหมครับถ้าโดยตาเปล่าตัวนี้
แค่นี้ก็ได้
ครับนี่แหละครับคือว่าวันนี้เราเห็นทำได้แล้วว่าใครๆก็ทำได้ถ้าทำตามขั้นตอนนี้เนาะ
นะคะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ
โอ้โห เอากล้องไหนเดี๋ยวเด้ออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งถือถือ
พี่
เอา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 ไล่นั่นไหมเอาไล่นั่นเอาเอาไล่ก้นมันขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถือก่อน
มันหัวใหญ่เฮ็ดยากลกยากว่าแม่นมันนะพอมันเป็นจริงอีหลีแล้วมันก็เป็นง่าย
บ้านเฮาว่าเสียบนี่ลึกย่านไปลก
ยากตลกยาก
โอ้ยอย่าไปเสียบลึกเด้อยกยากแกะเฮาแปะแปะแปะ
พวกพวกเข้ามาเห็นด้วยตา อันนี้มันอายุแปดเดือนนะครับ
ถ่าย
เป็นมันที่ปลูกในดินที่สภาพหมดสภาพแล้ว แต่จากการที่ใช้นวัตกรรมใหม่เทคนิคใหม่ใครๆก็ทำได้ชาวบ้านก็ทำได้หมดครับนี่เขามันคอนโด มันคอนโดจะมีด้วยกันอย่างน้อยสามชั้นขึ้นไป นะครับเนี่ยคือหลักการ เอาจากโลเดี๋ยวเอาเอาสั่งมึงเอา เออลงท่า
ไม่ถึงหรอก
เท่าไหร่จากโล
ผมว่ายี่สิบ
ยี่สิบโลมันหักข้อซีโร่อยู่ว่าเนาะ
ซีโร่ซีโร่เอายี่สิบ
เอาต้นละโล
ยี่สิบโล
เอายี่สิบพ่อ
เดี๋ยวยี่สิบพ่อ
คือตอนนี้เราจะเหลือเวลาอีกประมาณสามเดือนสี่เดือนถึงจะเก็บ แต่ว่ามันของเรามันจะเนื่องจากมันมีธาตุอาหารเพียงพอนะคะมันก็เลยมีหัวเล็กมาอย่างนี้ ถามว่าถ้าถึงเวลาขุดนี่ พวกเล็กๆตรงนี้ก็ต้องเพิ่มขึ้นมาอีกใช่ไหมอ่าเพราะฉะนั้นมันของเราตอนนี้อยู่ที่แปดเดือน ถ้าเราขุดประมาณสิบ อ่าสิบเอ็ดเดือนนี่ตัวนี้มันก็จะต้องเพิ่มขึ้นมาอีกนะคะแต่ถ้าธาตุอาหารมันไม่สมบูรณ์เพียงพอมันจะเลี้ยงเฉพาะส่วนนี้ มัน มันจะไม่ออกอีกนะคะอันนี้ก็คืออธิบายให้ฟัง
ไอ้ตัวใหญ่ๆนี่มัน
เพราะว่าปีที่แล้วนี่ปีที่แล้วนี่ ตอนที่ไป ไปตัดต้นมันหัวมัน ขนาดนี้แต่ว่าตอนไปขุดมันใหญ่กว่านี้
พี่พี่หมีหันหันหน้า
ทางดินนี่
อันนี้ของสวนเสี่ยหมี
ต้องใส่ต้องใส่ไม่ใส่ไม่ได้
พี่นาเซมิสิปล่อยเงินดอก
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอดู
ร่องร่องที่เรายืนอยู่ตรงนี้เหลือไว้ทำไมครับ
อ๋อตรงที่เรายืนตรงนี้นะคะเราเอาไว้สำหรับฉีดพ่นปุ๋ยทางใบค่ะ
อ๋อ
ให้รถเข้าแล้วเราก็ สังเกตว่ามันของเราเนี่ยมันจะงามทั้งต้นแล้วก็ใหญ่ทั้งหัว เพราะว่าเวลาเราฉีดพ่นทางใบเราจะใช้ตามสูตรที่พืชต้องการตามระยะอายุของพืช
ไม่ไม่ไม่กลัวเปลืองพื้นที่เหรอครับทำไม
อ๋อไม่กลัวค่ะ ไม่กลัวเพราะว่า
ข้อดีข้อดียังไงครับ
มันมีข้อดีตรงที่ว่าเรายอมเสียสละพื้นที่เพื่อที่เราจะ ได้ปริมาณต่อต่อต้นนี่น้ำหนักต่อต้นนี่เยอะ นะคะ
เข้าจัดการง่าย
เข้าจัดการง่ายด้วยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันสำปะหลังของเรามันจะได้แสง
เว้นเว้นยังไงครับ เว้นเว้น
อ่า
เอ่อถนนหรือว่าช่องอย่างเงี้ย
ปกติก็คือแปดแปดร่อง เราจะอ่าแปดแถวเราจะเว้นหนึ่งแถว คือไม่ให้ปลูกเลย
เว้นหนึ่งเว้นตลอดเลย
เว้นตลอดเลยนะคะ มันจะง่ายในการ
เกษตรกรที่เขาทำน้อยๆเช่นสองไร่สามไร่อะไรเงี้ยเขาจำเป็นต้องเว้นขนาด
ไม่ไม่จำเป็นก็ได้
ถ้าถ้าสองไร่สามไร่ไม่จำเป็นค่ะ เพราะว่าเราสามารถเข้าฉีดด้านข้างได้
ใช้ใช้แรงงานได้ไม่ต้อง
ใช้แรงงานฉีดได้เลย
ค่ะใช้แรงงาน
ใช้เครื่องพ่นสะพาย
เครื่องพ่น
ใช่ครับ
แต่อันนี้อันนี้มันทำทำทำกี่ไร่ครับทั้งหมดเลย
อ่าเราทำทั้งหมดอ่าตอนนี้ก็มันขนาดนี้ที่เรามองเห็นก็สองร้อยไร่ค่ะ แต่ว่าอีกอ่าประมาณสองเดือนก็อีกร้อยกว่าไร่ เราจะทำแบบนี้หมดเพราะมันจะง่ายในการจัดการด้วย
อย่างนี้ปลูก
ไม่ต้องจ้างคนมาก
ค่ะไม่ต้อง
ปลูกเดือนไหนครับปลูกเดือน
อ่าแปลงนี้เราปลูกเดือนวันที่ ยี่สิบสาม มีนาค่ะ
ปลูกเดือนมีนาเราคาดว่าจะเก็บเกี่ยว
เก็บเกี่ยวก็ประมาณมกราคมภาค่ะประมาณ
ประมาณสิบเดือนนะครับ
ทางมาดูงานนี่ได้ตลอด
ได้ได้ได้ค่ะยินดีค่ะ เพราะว่าเราถือว่าเราได้แบ่งปันได้ช่วยเหลือเกษตรกรแล้วเราไม่หวงค่ะ เพราะว่ามันมันไม่มีสิ่งไหนที่น่าหวงเพราะว่าถ้าถ้า
ของใครของมัน
ใช่เพราะอ่าถ้าเราทำให้เกษตรกรมีวิถีชีวิตที่ดีขึ้นมันมันก็เป็นบุญอย่าง
ใช่ครับใช่
นะคะอาจารย์
ไหนๆเราก็ไปวัดไปวาไปทำบุญไปอะไรตั้งเยอะตั้งแยะแล้ว อันนี้เป็นบุญอีกอย่างหนึงที่เราสร้าง
เป็นบุญอีกอย่างหนึ่งแล้วมันมีความสุขด้วยนะคะอาจารย์ มันมีความสุขด้วยค่ะท่านพันธุ์ก็เห็นเกษตรเข้ามามามาเยี่ยมชมอย่างนี้แหละค่ะทีนี้เขามาเห็นท่อนพันธุ์แล้วเขาประทับใจเขาประทับใจเขาก็เลยอยากได้ท่อนพันธุ์เพื่อไปแจกจ่ายประชาชนเขาก็เลยมาเหมาท่อนพันธุ์เราหนึ่งล้านลำหนึ่งล้านลำลำหนึ่งก็อยู่ที่สามบาท ก็แสดงว่าลำหนึ่งสามบาทอย่างต้นนี้เนี่ยเราก็ได้แล้วเก้าบาทนะคะเก้าบาทแล้วหัวอีก หัวอีกสิบห้ากิโล
กิโลสองบาท
กิโลละสองบาท
สามสิบ
สามสิบ
สามสิบเก้าสี่สิบบาท
สี่สิบบาท ต้นหนึ่งก็สี่สิบบาทอยู่แล้ว
กี่ต้นกี่ต้น
พันสองร้อยต้น
หนึ่งไร่หนึ่งไร่
หนึ่งไร่พันสองร้อยต้น
หนึ่งไร่พันสองร้อยต้น
สิบสองสี่สี่สิบแปดเกือบห้าหมื่นไร่หนึ่ง
ไร่หนึ่งเกือบห้าหมื่น
โอ้
ให้มึงเกือบห้าหมื่น
สองร้อยไร่
สองร้อยไร่
ก็คูณเอาครับ
สองห้าเป็นสิบ
เงินสิบล้านอยู่ในมือแล้ว
อ่า
ครับปีนี้ขุดเดือนไหนครับไอ้ไอ้แปลงแปลงเนี้ย
อ่าจะขุดเดือนไหนมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะตัดท่อนพันธุ์ส่งหลวง
อ๋อ
ถ้าเราตัดท่อนพันธุ์ส่งหลวง
คาดการณ์ได้ไหมครับว่าประมาณ
อ่าอ่าประมาณเดือนธันวาปลายเดือนธันวาเราก็เริ่มตัดส่งแล้วค่ะ
ครับก็ถ้าใครสนใจนะครับปีใหม่นะครับ
มาดูช่วงปีใหม่
ประมาณช่วงปีใหม่ก็มา
ก็มาได้
ดูนะครับมาท้าพิสูจน์ว่าที่นี่จะได้ สิบห้า ตันต่อไร่ขึ้นไปเนี่ยจริงไหมนะครับก็ขอเชิญ
เอ๊ะแต่อย่ามาวันที่หนึ่ง
หนึ่งจะไปเที่ยวกันแล้วค่ะโอเคค่ะ
โอเค
ตอนนี้ผมก็ยืนอยู่กับเสี่ยหมีนะครับ หรือ เอ่อคนที่ทำมันไร่นี้ครับว่าเขาทำยังไงนะครับถึง มีผลผลิตนะครับได้จำนวนนะครับ เอ่อ ต่อต้นได้กี่กิโลครับ
ต่อต้นก็ได้ประมาณเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ น่าอยู่ น่าจะอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบโล
ห้าถึงยี่สิบ แล้วไร่หนึ่งเนี่ยประมาณกี่ต้นครับ
ไร่หนึ่งก็ประมาณ พันสองร้อย ต้น
พันสองร้อย ต้นก็ สามสิบห้าถึงยี่สิบ ตันแน่นอนใช่ไหมครับ
ครับน่าจะประมาณ สิบห้า ตันน่าจะ
แล้วเทคนิควิธีการเนี่ยครับทำไมเราไปรู้ วิธีการมาจากไหนครับ
วิธีการนี่ คือทำตาม แบบของพี่สัจพงศ์
อ๋อ
คือพี่สัจพงศ์เอา เอาแบบอย่างมาให้ แล้วผมก็เป็นคนทำทำตามแบบ
นะได้ห้วยบง
ระยะ
ได้ระยอง
และการให้ปุ๋ยการ ให้ปุ๋ยและระยะห่างระหว่างต้นและระหว่างร่อง
ร่อง
ครับ
ครับเรามีเทคนิคพิเศษที่พวกปุ๋ยพวกอะไรใช้ของอะไรครับทำไมถึงได้ เอ่อ
ปุ๋ยนี่
เริ่มเริ่มต้นตั้งแต่ดินดินใช้อะไรบำรุง
ดินเราใช้ ฉีดซอยซอยพัดครั้งหนึ่ง
อ๋อ
ฉีด ก็ประมาณสิบไร่ต่อหนึ่งลิตร
อ๋อ หนึ่งลิตรได้สิบไร่
ครับ
ครับผมฉีดกี่ครั้ง
ฉีด ซอยพัดครั้งหนึ่ง
ครั้งเดียว
ครับ
ครับ หลังจากนั้นเสร็จเนี่ยแล้วก็ชักล่องปลูกไปเสร็จสับแล้วต่อจากนั้นไปมีอะไรอีกที่ที่จะ
ชักร่อง
ใช้ดูแล
แล้วก็เราก็แช่ต้นพันธุ์
อ๋อ
สำคัญแช่ต้นพันธุ์
แช่ แช่นานไหมครับ เพราะว่า
พันธุ์นี่
บางเจ้าเห็นบอกว่า สามสิบถึงสองชั่วโมงเนี้ย
แช่ต้นพันธุ์นี่ก็ประมาณน่าจะอยู่ ประมาณ สองถึงห้านาทีโดยประมาณ
สองถึงห้านาที
ครับ
นะครับ ได้
ไม่เกินนี้
มันทำได้จริงเหรอครับ
ครับได้จริง
นั่นแหละครับ หลังจากนั้นการ
หลังจากนั้น
ให้ปุ๋ยยังไงครับ
พอได้หนึ่งหนึ่งเดือน พอได้หนึ่งเดือนเนี่ย
แต่ว่า
เราก็
หัวก็ได้เหมือนกัน
เราก็ ไถไถเบิก ไถเบิก
ทำรุ่น
ครับ
เอาหญ้าเอาหญ้าก่อน
เอาหญ้าก่อน
อ๋อพอทำรุ่นเสร็จแล้วก็ให้ปุ๋ย
ให้ปุ๋ย
แต่หัวเหมือนกัน
ปุ๋ยเม็ดนี้ซื้อจากตลาดทั่วไปหรือยังไง
ปุ๋ยเม็ดนี่คือ
นี่นี่นี่
พอดี
สามพันอยู่น้ำกันแต่ว่าหัวเพื่อนไม่ได้สามพันเมือง
ของปุ๋ยของโรงงานก็เลย
อ๋อ
ใช้สูตรยี่สิบแปด
พันมันสำคัญบ่เนี่ยพันไม่สำคัญ
สิบเอ็ด
อืมผสมอะไรไหม
เนี่ยสามพันเนี่ย
ผสมซอยพัด
อันนี้ เกษตรศาสตร์
กับ
อันนี้
แอปซ่า
ห้วยบงห้วยบงแป้งดี
แสดงว่าซอยพัดนี่ก็มี
อันนี้ระยอง
ส่วนตั้งแต่
อันนี้ก็ระยอง
เตรียมดินแล้วต่อไปใส่ปุ๋ยก็
ปุ๋ยครับ
ก็มีอ่าซอยพัดอีก
ก็เลยบอกว่าเรื่องพันไม่สำคัญ
พอเสร็จจาก ปุ๋ยเม็ด
ที่อาหาร
หลังจากนั้นมี
หลังจากนั้นเราก็
ปุ๋ยน้ำปุ๋ยอะไรไหมครับ
ให้ปุ๋ยน้ำเลยครับ
อ๋อนะครับ ต่อไปเป็นปุ๋ย
แล้วเป็นสูตรที่สอง
สูตรที่สอง
ต่อไป
เป็นปุ๋ยเม็ด
ติดตันเนี่ยพันอะไรก็ได้ไง
เป็นเป็นปุ๋ยน้ำเหมือนเดิม
อ๋อ
แต่ใช้สูตรสองคือสิบห้าเจ็ดสิบแปด
ครับ นะครับในส่วนของการดูแลตามโปรแกรมของพี่หมีนะครับ หรือเสี่ยหมีที่ชาวบ้านแถวนี้เรียกนะครับ แล้วก็วิธีการจัดการไร่ก็จัดการด้วยคนไม่กี่คนนะครับ ก็สามารถที่จะให้ผลผลิตมากกว่า ชาวบ้านแถวนี้ทำเพราะพี่เขาบอกว่าต้องทำแบบไหนนะครับ ถึงจะรวย
นักธุรกิจครับ
อ๋อไม่ใช่ว่าเป็นเกษตรแบบชาวบ้านไม่ได้ ต้องทำเกษตรแบบนักธุรกิจถึงจะเป็นคนรวยแบบเสี่ยหมีได้นะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็ เข้ามาศึกษาดูงานได้ตลอดนะครับ เพราะมีแปลง ดูงานได้ตลอดทั้งปีนะครับ ท่านที่สนใจนะครับ เทคนิคการดูแล มันสำปะหลังแบบเสี่ยหมีนะครับ ก็สามารถที่จะไปดูได้ใน Facebook นะครับของผู้ ปลูกมันสำปะหลังอุดรธานีนะครับ ซึ่งมีสมาชิกเป็นหลายพันคนนะครับ ก็ให้พวกเราไปดูเทคนิคที่เราจะอัปโหลดเข้า ยัง Facebook ตรงนี้ตลอดทั้งปีนะครับ ทุกระยะของพืชนะครับ แล้วก็พืชหลายๆชนิดนะครับ